ไปดมดากหมาเฮ็ดหยังบัดนี้เอา อืม โอ้โหไปมดดากบักยอดอยู่ อืมเขาชอบอยู่กับหมานะ แมวก็เลยพี่น้อง ไปกวนอ้ายลางเที่ยก็ไปดึงหางอ้าย กัดหางอ้ายอยู่เพราะปานนั้น อืมแต่กวนพี่ทำไมล่ะลูก พุ่นน่ะ พากันนอนเอกเลกอยู่พุ่นน่ะ บักน้อยๆเอ้ยใส่ถุงเท้าก็จะหักแต่ว่า นอนเอกเลกอยู่ นอนอยู่ก้นหมาเนี่ยมึงเนี่ยเออ เป็นตาหน่ายพุ่นน่ะ อืม ตื่นขึ้นมาก็ต้องทำความสะอาดพี่น้องมันมีสัตว์เยอะเนาะ เขาเล่นกระดาษนะพี่น้องเขาเล่นกระดาษเขาเล่นอะไรต่ออะไร เล่นกระดาษเล่นทิชชู่เอ้าเหยียบหัวแมวสมมุติเอ้า โอ้ยเนาะ สิได้เหยียบหัวแมวซะเนาะ ได้เหยียบหัวแมวซะเนาะอ้าว โอ้อยู่ตรงนี้หลายตัวเลย อืม แม่งน้องก่อนกันเลยเนี่ย หลายตัวอีกพวกนึงก็ใส่อีกพวกนึงต้องโตพูน อ้าว แม่เอ้ยนางสาวเพื่องามแท้นอ อีเหมียวหน่อยข่อยตาตาพี่น้อง บ่ส้มลูกสิส้มผู้ใดนะบ่ส้มตัวเหมียวหน่อยแม่ เหมียวน้อยน้อยเหมียวน้อยน้อย แม่ก็ขอให้ถ่ายคลิปถ่ายไป ขอให้ได้ถ่ายคลิปเนี่ยโอ้เบิ่งเลยพี่น้อง มานอนดมดากปักยอดอยู่นี่เอ้า อ้ายก็บ่ว่าเด้อ้ายจอดก็บ่ว่าเด้พี่น้อง มันสิ้นแล้วนะไล่หนีมันได้ก็บ่หนีพี่น้อง ไล่ยังไงก็ไม่หนี บอกว่าอย่าไปกวนอ้ายอย่ากวนอ้ายอยู่หั่นน่ะ ก็ไปนอนดมดากบักจอด แมวนอนดมดากหมาอยู่พี่น้อง ไปดูชัดๆที่ เดี๋ยว โอ้ นอนดมตีนดมดากหมา ไหนดูสิพวกหนึ่งอ้าวในเด็กส้มหนึ่งเห็นบ่ ก็นอนอยู่นี่อ๋อนอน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 เอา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  อืม อืม นอนคดจงงองแจงแงงอยู่พี่น้อง อืม ว่า อืมดูสิดูสิอ้าว อืม มาดูความรกของบ้านแม่ดูสิ เนาะ อืม โอ้โอ้โอ้ให้กวนหน่อยหนูยังไปกวนหมาเลย อย่ากวนหนูแม่อย่ากวนหนูสิว่าได้เนาะพี่น้องเนาะ อืม อืมห่วยอย่ากวนสิว่าได้เนาะพี่น้องเอาเอาเอา เอาเอาเอาชีวะเชชีวะเชโอ้ชีวะเช อืมโอ้มีแต่คนด่าแม่ โอ้มีแต่คนด่าแม่ไม่มีใครรักแม่ได้เหรอ โอ้แม่กวนเนาะแม่ก็กวนหนูจังเลยหนูนอนน่ะ หนูนอนครับผมแม่แม่กวนหนูทำไม อืมในเวลานอนเขาพี่น้อง เพราะเขาตื่นแต่เช้าตื่นตีสี่นะ กวนแม่ตั้งแต่ตีสี่ แล้วทีนี้เขาก็จะกินข้าวหกโมงเช้า เล่นแล้วก็กินข้าวหกโมงเช้าแล้วหลังจากนั้นก็ หลังจากนั้นก็ตื่น แล้วก็จะนอนเนี่ยเนี่ยตอนนี้เป็นเวลา สามโมงเช้าเก้านาฬิกาเห็นบ่ได้เวลานอนก็นอนพักกันนอนเงียบเลยนะ อืม อืม ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะให้จับหน่อยได้ไหมให้จับหน่อยแตะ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 หน่อย เชื่อว่าเชื่อเชื่อว่าเชื่อ ว่าเชื่อเชื่อว่าเธออันนี้ใครเนี่ย อันนี้แบมบู เดี๋ยวมาไม่ไปซีดู ไปเบิ่งอีแบมบูกัน อีแบมบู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  เนี่ยคนนี้ชื่อแบมบูเดี๋ยวขนสวยๆเนี่ยขนเป็นพวงเลยพี่น้องดูสิ แมวตัวนี้งามกว่าหมู่เนี่ยมันเป็นพวงพี่น้องยม ขนเขาจะเป็นพุ่มเลยนะแมวตัวเนี้ย อ๋ออ๋อไม่หยังบัดนี้อ๋ออ๋อเฮ็ดแม่เฮ็ดหยังฮะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเอาเอาศูนย์ศูนย์โมโหโมโหให้แม่จะโมโหแม่ทำไมล่ะเด็กอะไรมาโมโหใส่แม่ทำไมเออโมโหใส่แม่ทำไมพนเสียงเครื่องบิน ปกติอยู่บ้านหลังเก่าบ่ได้ยินได้พี่น้องเสียงเครื่องบินนะเนาะทีนี้ได้ยินทุกอย่างนะมันอยู่ไกลเกินไปเอาเอาเอาไปหยอกกันนะหมอหันเด้อจอดตดใส่เด้อเอาทำอะไรกันลูกตดใส่มันหน้าจอดตดใส่พวกมันเลยบ่ยอมหนีพี่น้องไม่ยอมห่างหมาเลยดูสิไปดมตาด่างปักจอดอยู่หันให้กูเบียดในเพียงหยังจอด